ก็สวัสดีนะทุกคนวันนี้ก็มาพบกับช่อง AKR อีกแล้วอีกเดิมอีกเช่นเคยมิตรรักนักแต่งรูปทุกคน โอเค วันนี้ช่อง AKR ก็จะมาแจกลิ้งแม่แบบนะทุกคน แจกลิ้งแม่แบบตัดต่อเพลงหัวใจอายมันร้องว่าโดดดีดงและดีโดดดีดงแล้วมันเต้นตัวตรงลงโต๊ะลงตรงเดโดดดีดงพอเห็นหน้ามนโอเค ลืมแล้วท่านผู้ชมก็แบบว่าเป็นเพลงอ้ายจัสวอนน่าเป็นแฟนยูได้บ่ของพี่สิงโตนำโชคนะทุกคนก็กดขออนุญาตไปเอาลิ้งก์แม่แบบนะทุกคน นี่ลิ้งก์แม่แบบมาแล้วก็กดดูได้เลย
หัวใจอายมันเรียกร้อง ฮ้องดังดังข้างในว่าโดดีดงและดีโด
อันนี้ก็เป็นแบบวิดีโอนะท่านผู้ชมโอเคก็ เราก็จะใส่วิดีโอนะขออนุญาตหาวิดีโอแป๊บหนึ่งโอเคเอาเป็นวิดีโอเพื่อนเราโอเค เราก็กดตรงนี้ก็กดตรงนี้ก็กดดูตัวอย่างได้เลย แบบว่าแนะนำเป็นวิดีโอเดียวกันให้ท่านผู้ชมโอเคกดดูตัวอย่างได้เลย
หัวใจอายมันเรียกร้อง ฮ้องดังดังข้างในว่าโดดีดงและดีโดดีดงและมันเต้นบ่ตรงลงโต๊ะลงตรงเด่น
โอเคก็กดส่งออกได้เลยนะท่านผู้ชมกดส่งออกได้เลยโอเค กดส่งออกได้เลยวันนี้จะมาแจก 4-5 แม่แบบเนี่ยแหละทุกคนที่ไปดูมาแล้วก็มันดูดีนะท่านผู้ชม แม่แบบไหนที่ถูกใจเราอาจจะไม่ถูกใจท่านผู้ชมก็ไม่เป็นไรนะท่านผู้ชมก็ดูไว้พิจารณาด้วยโอเคกดเสร็จสิ้นเลย มาแม่แบบต่อไปเลย
แม่แก้มเปิ้นวันละเดินอยู่บนหาดทราย
อันนี้ก็จะเป็นรูปโทนแบบนี้ก็กดใช้เทมเพลตได้เลยนะท่านผู้ชมเอาไว้ลงสตอรี่เล่นๆเงาๆอะไรประมาณนี้ ก็ขออนุญาตเลือกรูปหน่อยแล้วกันนะท่านผู้ชมโอเคขออนุญาตเลือกรูปหน่อยแล้วกันว่าจะเอารูปไหนดี ไม่รู้ว่าจะเอารูปไหนแล้ว โอเคเอารูปไหนดีนะ ขออนุญาตเอาเป็นรูปนี้ก็แล้วกันโอเครูปไม่ยิ้มดีกว่า
แม่แก้มเปิ้นวันละเดินอยู่บนหาดทรายแม่ลูกสาวไผคือมัน
มันก็จะได้แบบนี้แหละท่านผู้ชมโอเคมันก็จะเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆก็กดส่งออกได้เลยเพื่อไม่ให้ท่านผู้ชมเสียเวลามากนะท่านผู้ชม เราก็จะส่งออกได้เลย ตอนส่งออกนี่คงเสียเวลามากท่านผู้ชมคงแบบว่าเฮ้ยช่องนี้มันทำอะไรเนี่ยก็ แบบว่าดูไปนะท่านผู้ชมก็ไม่มีอะไรแล้วอ่ะ ก็ แบบยังไงช่วงนี้ก็เรียนไม่ค่อยได้ทำคลิปมาสอนตัดต่อเลยก็จะมีแต่ว่าแจกแม่แบบแจกแม่แบบแจกแม่แบบ ทำให้ท่านผู้ชมบางคนอาจจะเบื่อเราก็ได้เนาะงั้นเรา ก็กดเสียสิ้นเลยท่านผู้ชมโอเคก็มาแม่แบบต่อไปเลย
หั
อันนี้ดูมาแล้วเป็นคลิปสโลว์นะท่านผู้ชม ก็ท่านผู้ชมจะดูไหมดูมามากแล้วท่านผู้ชมไม่ต้องดูหรอก มันเปลืองเวลาท่านผู้ชม โอเคก็ใช้ในเบไปเลย อันนี้เป็นวิดีโอนะท่านผู้ชม แนะนำใส่วิดีโอเลยดีมากเลย เราก็จะเอา รูปเพื่อนนี่ไหมรูปเพื่อนแหละ เพื่อนอีกละโอเค กดดูตัวอย่างไปเลย เพื่อนคนนี้
หัวใจอาย
เราใช้รูปเขาตลอดนะโอเค
ฮ้องดังว่าโดดีดงดีโดดีดงแล้วมันเต้นบ่ตรงลงโทะลงตรงเด่น
ก็โอเค กดส่งออกได้เลยนะท่านผู้ชม กดส่งออกได้เลย ก็มาแม่แบบต่อไปได้เลยนะท่านผู้ชม
หัวใจ
อันนี้เป็นแม่แบบเอาไว้ลงสตอรี่มีตัวหนังสือขึ้นแบบนี้เราว่าเท่เลยนะ
อายมันเรียกร้อง
มันก็จะเป็นแบบนี้แหละ ก็กดใช้เทมเพลตเลยนะท่านผู้ชม อันนี้เป็นรูปภาพ ขออนุญาตเลือกรูปภาพแป๊บหนึ่งนะท่านผู้ชม เอารูปไหนดีล่ะ เอารูปยิ้มยิ้มก็ได้ โอเค เลือกยิ้มนี้โอเค กดดูตัวอย่างได้เลย
หัวใจอายมันเรียกร้อง ฮ้องดังดังข้างในว่าโดดีดงและดีโดดีดงแล้วมันเต้นบ่ตรงลงโต๊ะลงตรงเ
โอเค เป็นแบบนี้ตลอดไป มันก็จะเป็นแบบนี้แหละ ก็ให้ท่านผู้ชมกดส่งออกได้เลย คนอัดก็เริ่มจะไม่มีเสียงเบอร์เบอร์ไปหมดแล้วนะท่านผู้ชม อัดมาหลายคลิปแล้วก็จะประมาณนี้แหละ เสียงก็แหบเบอร์ไปด้วย ก็ไม่รู้จะไง ขออนุญาตเลื่อนความเร็วคลิปตัวโหลดนะท่านผู้ชม โอเค กดเสร็จสิ้น มาแม่แบบ ต่อ ไป
I just want
อันนี้เป็นแม่แบบคู่แฟนนะท่านผู้ชม เราไม่รู้ว่าจะหาแม่แบบคู่แฟนได้ที่ไหน ก็เอาขอเป็น แม่แบบคู่เพื่อนก็แล้วกันนะท่านผู้ชม โอเค กดใช้เทมเพลต ก็กดอนุญาตไปเลย ขอเอาแม่แบบคู่เพื่อนนะท่านผู้ชม แม่แบบคู่เพื่อน เอาเป็นตัวนี้ก็แล้วกัน ไม่ เพื่อนอยู่ไหนอะ โอเค แม่แบบคู่เพื่อน เพื่อนอยู่ทางไหน โอเค กดได้เลย รอนะท่านผู้ชม อันนี้มันแบบ มันต้องดาวน์โหลดเอฟเฟกต์นะ
I just wanna เป็นแฟนยูได้บ่ โอ้ละนอลูกบนโลกเห็นเป็น forever no no
แป๊บนะท่านผู้ชม แป๊บนะ มันไม่เห็นรูปเพื่อนเรา รูปนี้ก็กดมาที่ขอบตัด กดมาเลื่อนให้เห็นรูปเพื่อน โอเค กดยืนยัน ถ้าของท่านผู้ชมเป็นก็สามารถทำได้นะท่านผู้ชม
I just
ไม่เห็นรูปคน ก็กดถูกต้องไปเลย
โดดีดงและดีโดดีดงแล้วมันเต้นบ่ตรง ลงโต๊ะลงทงเด่นโดดิดง เมื่อเห็นหน้า
ก็จะเป็นประมาณนี้แหละท่านผู้ชม ถ้าเป็นรูปแฟนมันจะเพอร์เฟกต์ อันนี้เป็นรูปเพื่อนมันก็ได้แค่นี้แหละท่านผู้ชม กดส่งออกได้เลย นี่ก็เป็นแม่แบบสุดท้ายแล้วนะท่านผู้ชม ถ้าท่านผู้ชมคนไหนชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่ง กด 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 กดทุกอย่างให้ช่อง AKR ด้วยนะท่านผู้ชม แต่ไม่เอาดิสไลค์นะท่านผู้ชม โอเค นี่เป็นแม่แบบสุดท้ายแล้ว ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะท่านผู้ชม ถ้าท่านผู้ชมชอบแม่แบบไหนก็เลือกเอาแม่แบบนั้นได้เลยนะท่านผู้ชม โอเค บายบาย บายบาย